นี่นะคะเมื่อกี้นี้เราใส่ไปแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปมันไม่อัดเราก็เลยทิ้งไว้ประมาณหนึ่ง มันก็เลยทิ้งประมาณหนึ่งมันก็จะเป็นน้ำสีอย่างนี้มันไม่ใสนะคะ แต่มันขุ่นๆอย่างนี้นะ เนี่ย ซึ่งคนอื่นเขาก็เป็นอย่างนี้กันนะคะ แล้วกินไปรสชาติมันมีความมีรสชาติ แต่มันเป็นรสชาติที่แบบกินแล้วมันสดชื่นดีอะความรู้สึกอะมันกินแล้วมันแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ตัวนี้นะคะ กินแล้วถามว่าผิวดูผิวเราเป็นแบบนี้ แต่จริงๆเรากินคอลลาเจนด้วยนะ ไอ้ไม่ใช่เรากินวิตาเรากินกลูต้าด้วย แต่แบบมันก็เราไม่ใช่คนขาวเนาะ แต่ผิวมันถามว่ารู้สึกยังไง ตอนแรกๆที่กินมันรู้สึกว่า มีความนุ่มลื่นดีนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าให้เราซื้ออีกไหม เราก็อาจจะยังไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะลองตัวใหม่ที่มันเป็นอันเนี้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่า ตัวนี้มันเราอยากกินเพียวมากกว่าอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยมันมีวิตามินซีผสมแบบเล็กน้อยอะไรน่าจะประมาณนี้นะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรากินเข้าไป มันถามว่าผิวมันดีขึ้นไหมมันอาจจะมีความนวลๆหน่อย แต่เรารู้สึกว่าเราอยากกิน ยี่ห้ออื่นนะ อันนี้เราก็จะมารีวิวก่อนนะคะ เป็นของดรพงษ์นะคะ เป็น คอลลาเจนไดเปปไทด์พลัสนะคะ วิตามินซี ก็ลองไปกินดูนะคะ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่าราคามันก็300กว่าบาท มันแอบแรงสำหรับเรา เราก็ไม่ค่อยจะมีตังค์ ไปซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งเป็นของ มันกินได้ประมาณสัก20วันไหม เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่ากินได้เท่าไหร่ นี่นะคะ